เพิ่นว่าผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บ
เดี๋ยวแม่มัก
แม่นบ่แม่ ก็จะลวก
แม่ก็เคยกินผักกระเดา
อู้ยลวกลวกกำลังบาน
กระเดามันแซ่บว่ะ โอ้ยหอมมาก แซ่บครับ ใส่มาก
อืมกำลังนึ่งข้าวบ่แม่
เออแม่กำลังสินึ่งข้าวเจ้าบ่ล่ะ
โอ้นึ่งข้าว
แม่สินึ่งข้าวไปกินกับก้อยปลา
โอ้ ก้อยปลาบ่แม่โอ้มันตาแซ่บแท้เนาะบาดนี้ก้อยปลาหยังแม่ปลานิลบ่
ก้อยปลานิล
โอ้
ก้อยกินแล้วบักล่ะ
เออก้อยก้อยใส่มดแดงบ่แม่ เอาเอาเอาโอ้
ก็ไข่ปลา
โอ้โอ้หนึ่งเข่านะครับพี่น้องนะครับโอ้ เข่าฮ้อนๆนะครับหนึ่งแม่เพิ่นหนึ่งเข่าพี่น้องนะครับ
ปลาไปกินกับก้อยปลา
เออก้อยปลา
เออไข่มดแดงที่ไข่ปลาได้หลายเด้อ
ว่า
ขาวๆแม่เอาไปเลาะนั่นหลาย
โอ้ เอา เอาโอ้ก้อยปลามีโน่ก้อยปลาบ่แม่มื้อนี้
เออก้อยปลากินแล้วบักล่ะแซ่บ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับพบกับผมนะครับพ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องนะครับนี่ มากินข้าวนำแม่คือเก่านะครับพี่น้องนะครับบรรยากาศดีดีนะครับมากินข้าวนำแม่นะครับ
สวัสดีจ้า นี่เอิ้นลูกชายมากินข้าวนำ
โอ้ยได้ก้อยปลาบ่แม่
ได้ก้อยปลาใส่ไข่มดแดง
โอ้
เป็นตาแซ่บว่าสั่นเห็นมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อต้มหัวปลาต้มปลาปิ้งปลานี่ตัวอย่างตัวแนวเอิ้นลูกชายล่ะมากินนำมันจังกินแซ่บ
แต่แซ่บแม่
เออ
ไปคั่นใส่มดแดงนี่นี่
อยู่เฮือนผู้เดียวเอิ้นลูกชายมากินนำเอ้ยจะมันเป็นตาแซ่บตรงนี้เราไข่มดแดงขาวจำฟานอยู่โอ้ยแม่มักจังซี่ล่ะบักล่ะ
ได้ต้มปลามานำได้แม่
ต้มปลาก็มี
ต้มปลา
เอามาอยากเขาเด้อ
ก็มากินข้าวนำแม่นะครับก็มาเฮ็ดสู่แม่กินนำนะครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยสาธุ
เอาแม่กินก่อนแม่เอาลงมือโลดลุยโลดเฮ็ดแบบสุกมานำได้แม่
เออสุกก็เอา
แซ่บ
นี่ซะก่อน
แบบ
ลองข้อ
ลองข้อ
ซะก่อน
อันนี้ต้มปลาต้มปลาใส่บักกอก
โอ้มาแซ่บแต่บักลาเฮ็ดจังไดคือมันแซ่บแต่ใส่บักกอก
ใส่บักกอก
ที่มันก็ห่วยๆเนาะ
ใส่บักกอก
อืม มาเฮ็ดกินแนวกินแซ่บแต่บักหล่าแม่
อืม อืม
มากินนำแม่ซุมื้อเด้อบักหล่าเด้อ
อืม
อืมแม่มักจั่งซี้ล่ะอืมก้อยปลา
ผักนางอัญญา
ผักก็บ่อึด
อันนี้ก็เก็บมาแต่สวนบ่แม่
เออ เก็บมาแต่สวนก็มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกับก้อยปลาลาบปลาปิ้งปลาต้มบักหล่ามันคือน้ำผักก็เป็นตาแซ่บอืมกินผัก
โอ้ยงามเนาะ เอา โอ้ ได้ข้าวเหนียวมานำนะครับ
อืม
ติ๊บน้อยๆได้เต็มกล่องนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ
กินข้าว
เอามานะครับ พี่น้องมาแซ่บๆนำกันเนาะมะยาวเป็นก้อยปลา
ข้าว มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกับต้มปลาลาบปลาปิ้งปลาบ่อึดแนวกินเอิ้นลูกมากินซอยเอิ้นบักหลามากินซอย
เตรียมมากันแม่ โอ้ย นะ
อืมบักหลาคนโห
อืม
มีหยังก็อยากให้แม่กินนำ
อืม
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อ
หอมด้วยครับ
เดี๋ยวก็อยู่มันก็มันแก่แก่แล้วบักหลาอย่างลูกแพรคือปูงามๆล่ะ
เป็นปัญญาบ่แม่
เออพญาตัวปลาก็มี
แต่สมัยแต่กี้เพิ่นเว้าปัญญาบ่
เออบอกจะพญาแล้วจะกินมันยังมันยังแม่น
เวลาจีบ
บอกพวกพญา
เวลาจีบกันก็เว้าปัญญา
อืมตั้งแต่กี้ฉันมาว่ามั่งมั่งแต่เนาะเจ้าไปฟังความไผจึงได้ได้ลืมน้องตัวจะฟังความบ้านเจ้าเมี่ยงเพิ่นสิจับซอเด้เพิ่นสิจับซอเว้าให้เฮานี่ได้ห่างกันซั่นตัวแม่ว่าอืม
อืม โอ้ สดน้ำจักหน่อยกัน
ก็จะไปตีแถลงลมฝนบ่มีกระดาษเงินเลยเถอะ
อืม
ขันดาดนมเดือนหาก้อนฝน
โอ้ม่วน
อืม บ่ได้ตีแถลงเว้าเอาเหล้ามาปลูกดอกอืมบ่มันเสียชาติอ้อยกินได้ก็บ่หวานดอกบักหลา
สมัยคุมื้อนี้บ่มีเด้แม่ อืม สมัยคุมื้อนี้
อืมสมัยซุมื้อนี่บ่มีความเว้า
ปัญญาบ่มี แต่ว่าสมัยก่อนเพิ่นก็ส่วน ส่วนใหญ่จีบ จีบกันเพิ่นก็เว้าจั่งซี้บ่แม่
เว้าแต่พญาเด้อ
อืมเป็นตาม่วนเนาะ
อืม
อืม
เว้าแต่พญาก็
อืม
ยังสร้างจุกนอกนวลหนาเห็นสะพานเขาเลิกย่านถึงในมันจมหรือมันจิตเจ้าลมจงใจน้ำผู้เมาผู้ไม่หรือบ่อายเอ้ยเพิ่นว่า
มัน มันแปลว่าจั่งใดล่ะแม่
อืมเพิ่นว่าไปมักผู้สาวผู้อื่น
อืม
อืม
ว่าไปมักผู้สาวผู้อื่นติ
อืม
อืม สมัยแต่กี้เนาะ
หมายถึงว่าบ่มีเขี้ยเกี่ยวจังเป็นเขี้ยเกี่ยวยำยาง
อืม
สองขอบข้างเป็นพุ่มจังมดแดงคือใดเนาะว่าซั่น
นะครับ ผู้เฒ่านะครับเพิ่นเว้าปัญญาสู่ฟังพี่น้องนะครับ
แล้วบางทีแสดงเว้าเอาเหล้ามาปลูกบ่มันเสียชาติอ้อยกินได้ก็บ่หวานดอก
ครับ อืม ซุมื้อนี้ก็หาฟังยากแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมบ่มีซุมื้อนี่บ่มีดอกบักหลา
อืม
อืม
เพราะว่า
อืม
บางคนก็บ่รู้จัก
บ่รู้จักความดอกอืมยิ่งสุกก็เล่นมากินข้าวเนาะ
โอ้ อืม
เอิ้นบักหลามากินนำ
นะครับโอ้ยก้อยปลานะครับ
แม่อยากให้มากิน
พี่น้อง แซ่บหลายนะครับ พี่น้องนะครับ มีแบบสุกแบบดิบได้แม่
อืมเฮ็ดแซ่บพร้อม
อืม
เพิ่นก็กินแบบดิบล่ะ
นี่บักแตง นี่บักแตงแม่
แม่บ่มีแก้วยำดอกบักหลา
บ่
มีหยังแก้วบ่มีแก้วสิยำดอก
กัดเลยเลย
อืมแก้วบ่มี
อืม อืม
กินของดิบมันจังเย็นท้องจะจ้อยเจ้ามาเด้อพี่น้อง
โอ้ อืม
มันได้กินก้อยดิบก้อย มีแห้งท้อง เย็นท้องจะจ้อย
ครับก็ ของแซ่บก็อยู่กับผู้มักเนาะครับพี่น้องนะครับ ครับก็ขอโทษขออภัยนะครับผู้ที่บ่กินนะครับพี่น้องนะครับของแซ่บก็อยู่กับผู้มักนะครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องนะครับมาแซ่บๆนำกันพี่น้องนะครับผู้ใดกินก็แซ่บๆนำกันเนาะ โอ้บักพริกไหมแม่บักพริก สีเขียวได้แม่บ่แม่นสีแดง
ตักเออบักหลา
อืม
กินจังซี่ซุมื้อเด้อบักหลาโอ้ยแม่ฮัก
เป็นเตาฮ้อนท้อง
ฮักบักหลาอืมพาแม่กินดีตัวจะอยู่มันควรเยือนอยู่ดอกกินจังซี่ซุมื้อเด้อบักหลาเด้อ อืม ปลาก็ต้องมา
ปิ้งปลาก็ได้มานำนะครับพี่น้องนะครับ
กินบักกอกก่อนไข่ปลา
อืม อากาศก็ร่มดีวีเนาะแม่
อืมอากาศอากาศดีพร้อม
อืม เข้าหน้าหนาวนะครับพี่น้อง ลมเย็นๆปลาก็
ปลามันก็ตัวใหญ่หั่น
ปลานิ่นสดๆนะครับ อืม กินสุกได้ไหมบ่ บ่มักดิบก็กินสุกได้
กินดิบแล้วมันจังอุ่นท้อง กินสุกแล้วมัน
ปิ้งปลา
บ่เย็น กินของดิบแล้วเย็นท้องจะจ้อยมีแห้งจ้ะ
อืม อันนี้แม่ก็ปิ้งเองบ่
ปิ้งเอาเองเด้
บ่
อืม ปิ้งเอาเองก็บอกว่า
ผู้ใดเอาให้ปลา
มาจืด
บ่
เออของเฮาตักก็ซั่นน่ะ
อืม
ตักไปปิ้งอยู่บ่น่ะมียาพร้อมเดี๋ยวนี้ก็ขังอยู่กุนั่งอยู่
ปิ้งปลาก็แซ่บแซ่บพี่น้องนะครับเป็นปิ้งปลาดุก
ตักกัน อืม อืม
ปลาดุกหน้าพร้อมอยู่นี่เนาะแม่
อืม
อืม
เอาลูกนางตัก
แซ่บแซ่บโอ้ยก้อยปลานิลเนาะ แซ่บคักอีหลี
เราอยากเอาเนี่ยมาตักเอามันตักมันหยังตักอยู่นั่น
ก้อยปลานิลก็บ่ได้กินโดนแล้วเนี่ยแม่
อืม
อืม
มันก็มันแซ่บเนาะ แซ่บแซ่บ
กินกับผักหมี่ มาเลยพี่น้องเด้อ ก้อยปลานิลแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
กินแล้วกินก้อยปลาก็โอ้จังมีแห้งหลาย <laughs> มักคัก
มักคักบ่แม่
อืม
คันเฮ็ดปลาแดกมันสิแซ่บบ่แม่ปลานิลตัวใหญ่ๆเฮ็ดปลาแดกแซ่บบ่
แซ่บอยู่อีกมาอ๋อมันไข่นั่นพร้อม
อืม อืม
ไข่พอแดงก็มี
อืม
เขาแซ่บ เขาตัวพังหนังเขาจริงๆตัดให้ การยังไงตัดให้
โอ้คักหลาย อากาศเย็นๆนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ กินกับข้าวกับก้อยปลาก็โอ้เข้ากันแห้งนะครับ <laughs> ใส่เสื้อกันยาวมาเลยพี่น้องนะครับเสื้อกันหนาว
เขาแซ่บ
อากาศเย็นแห้ง มากินข้าวเป็นหมู่แม่พี่น้อง
เขาเด้อ พี่น้องเลย กินปลากินหนังบ่อึดจักกินดอก
โอเคก็ไม่ไหมเลยเก็บมาแต่สวน
อืม
ยายเพิ่นเก็บมา
เอ้าป้าแก้วบ่มี <laughs>
ข้างข้างนี่ก็เป็นเล้าข้าวนะครับพี่น้องข้างหลังก็เป็น
อืม
โอ่งน้ำ
มาก็เป็นหัวก็สังไป
โอ้ลมดีดี
อืมเอาของเขาคือน้ำอยู่ดีไม่แห้ง
เดี๋ยวมื้อหน้ากินหยังแม่มื้อหน้ากินหยังอยากหยัง
จากนั้นจะได้ก็สะดวก
มา มากินนำแม่คือเก่าเลย
อันนี้มากินเลยหัวปลากระไรเขาก็อยู่
อืมระวังกะ
แม่เฮ็ด
พอดีเห็นบักกอกก็เลยเอาบักกอกใส่
อืมแซ่บแซ่บ
อืม
อืมแห้ง
แต่ที่จริงแล้วมันก็คือสุกเนาะแม่เนาะ
อืมลุกลุกตัวดอก
อืมอืมผักกะเหลาบ่ทันได้กินเลย
อืมผักกะเราว่าผักกะเรามางามค่ะ
อืม งามเพิ่นว่าผักกะเดากินกับหยังก็แซ่บ
นี่เดี๋ยวแม่มัก
แม่นบ่แม่
อืม
ว่าแต่ลวก
แม่ก็เคยกินผักกะเดา
อู้ยลวกลวกกำลังบานนี่แม่
อืมผักกะเดามันแซ่บว่ะ
อืม
โอ้ยหอมมาก
อืมอืม
แซ่บครับมันก็อยู่ใส่เนี่ยมันก็ก้อยปลาก็มันแซ่บครับ
อืมเข้ากันแฮงเนาะแม่
อืมเข้ากัน
อืม
อืมผักกะเดาอืมบ่ได้ไปหาหมอยากหรอกกินของดิบ
กินแซ่บกินได้หลายแล้วแม่
บ่มีประวัติ
กินอิ่มๆได้หลายกินได้หลายกินข้าวแซ่บ
หลาย อืม
อืมอันนี้ผักอันนี้แม่
อืม
ผักอีหยังเพิ่นเอิ้น
ผักแกงขม
แก่นขมบ่
อืมแซ่บอยู่มันก็ได้
อืม ลองเบิ่งก่อน
ผักแกงขม
อืมกินดิบก็ได้อยู่เนาะ
อืมไว้ผักแกงขมก็ได้
อืมอืมแกงใส่เขียดจะน่า
อืมผักชีก็ที่เฮือนก็แซ่บ
ผักชีเหียด
อืมผักชีเพิ่นก็สาม
คือจะยำได้อยู่แล้วแม่บักแกงกรอบๆ
นี่นะมันแม่นำบ่ได้แต่บ่มีแต่ว่ามียำหยังก็กินแต่น้ำ
มากินข้าวนำยายคือครับนะครับ พี่น้องนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อน่าจะแซ่บนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ พี่น้องแซ่บๆนำพ่อใหญ่ไหมครับเป็นเมนูที่แซ่บนะครับ
เข้ากันเลย
พี่น้องนะครับแซ่บอยู่นะครับสำหรับผู้มักนะครับถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่แนะนำนะครับ พี่น้องก็แล้วแต่ความมักความชอบของไผของมันนะครับบ่ว่ากันพี่น้องนะครับเอา
แซ่บ
แซ่บๆไปเท่านะครับอุ้ยนะครับ
อีนางบ่อยู่วะคือบ่เห็นนะ
อืมนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็น
แซ่บ
นี่แม่
<laughs> สมพอดี
ส้มพอดีบ่
เออ
อืม
สมพอดีแต่บางละกินไหมมันก็ได้
แต่ว่า ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยัง ผักกระเจี๊ยบ
อืม
อืม
ส้มพอดีเนาะ
อืม ส้ม
อืมมันเป็นส้มๆแก้วแม่บ่ดี
อืม
แก้วดีมันทำนี่มันหน่อยก็ผัก
โอ้เข้ากันเนาะแม่
อืม
เข้ากัน
ป้อมเนี่ยหมดเนาะ
อืม เอาสดแกงปลากันนะแม่ต้มต้มปลาต้มปลาเนาะ
อืม ต้มปลาก็แซ่บ
อืมอืม
หัวปลา
โอ้
โอ้ย แซ่บ หัวปลาก็เต็มถ้วย
ต้มมาร้อนๆเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง
บ่แม่นหัวน้อยเนาะหัว
โอ้
หัวละถ้วย
โอ้คักหลายคักหลายพี่น้องนะครับ
ข้าวน้ำเด้อ
อืม
ของแซ่บอยู่กับผู้มัก เนาะ
คำใหญ่ๆโลดเนี่ย กินได้บ่คำใหญ่
ความในกินบ่ได้แก้วบ่มี คันแก้วมีบ่ได้ว่าแล้วเสียก็กูโลดเนาะจำได้
มากินข้าวนำแม่นะครับก็กินแซ่บนะครับพี่น้อง แม่เพิ่นบ่มีหมู่กินนะครับ
กินจนเบิดแล้ว
แม่เพิ่นก็เอิ้นมาเอิ้นลูกมากินข้าวนำ
เอิ้นมากินเป็นหมู่แม่บ่มีหมู่อยู่เรือนผู้เดียวเนาะ
อืม คักหลายปิ้งปลาก็ พอดีกินได้แม่ ตัวบ่ใหญ่แฮง
อืมนั่นแหละ
อืม
ทำนี่แหละ มันปิ้งมา
อืม
ปิ้งมาให้กิน
อืม อืม
แซ่บของแม่ปิ้งแซ่บอยู่
อืม
ของหอมเนาะ แม่กินหมดสามตัว
กินเบิดสามตัวแล้ว
อืม กินน่ะกินสุกของมัน กินหลายไปซื้อ ยังอยู่หันก็สามตัวอยู่ อยากได้ตัดตรงที่บ้านตัดไปกิน อยากกินปลา นี่มากินนี่อีก
แนวอยู่แนวกินแนวอยาก คุยครับใหญ่ๆโลดพี่น้องนะครับ ก้อยปลา ตัวนี้ครับ สองโลนะครับพี่น้อง
ปลาตัวใหญ่มันแซ่บ
ปลาตัวใหญ่
ใส่ ใส่ไข่มดแดงพร้อม โอ้มันจะแนวแซ่บๆเลย
ใส่มดแดง
อืมบ่ยึดแนว พี่น้องเอ้ย
ก้อยใส่มดแดง อีกบ่ปีอีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้วเนาะแม่
อืม ยังจักมื้อ
อืม
สองสามมื้อ
อืม
ฮอด
ใกล้แล้ว
บ่แม่นยี่สิบห้าบ่มันยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบ่ปีใหม่
จักหน่อยนี่เนาะ
อืม อืม
งัวเขากินน้ำไปไหม
ว่ามันกินเลยน่ะ
ว่า
แม่ไปเอาคู่มา
คือเดี๋ยวไปเอางัวมากินน้
นี่เอาตักอยู่หั่นเนาะตักอยู่หั่นก็คือ
ำอืม
คือแม่แม่เสียคู่มา ว่ามันกินน้ำ
โอ้กินเขาแล้วก็ไปเอางัว
ว่ากินน้ำบาดว่าข้ากวากเลยมัน
อืม
กินน้ำผู้เดียว
อืม
บางลามาเอาเขาซอยออกซอยนี่ละ
อืม
เอากินข้ากวากนี่เอาน้ำกินแล้วเอาเพียงใจ
อืม
ม้วนขึ้นมาหรอกดีไม่แห้งอายุมันขวัญยืนเด้อสาธุแม่ก็
แม่
พ่อเรา
เกิดพศเกิด
พศแปดห้า
พศแปดสิบห้า
เออแม่นี่พศแปดห้า
แปดสิบห้า
แปดสิบเอ็ดไปแล้วล่ะแปดสองสิไปแล้วล่ะ
วันเกิด
เป็นเก้า
วันที่เท่าไหร่จำได้ปะ
บ่มีวันที่วันที่ห้านี่ล่ะเขาว่าวันที่ห้าเขาเกิดพร้อมกัน
อืม
เดือนเก้า
อืม
เดือนเก้าพศแปดห้าปีมาเนี่ยเอาคือเขาเกิดพร้อมกันเขาเกิดเดือนเก้าวันอาทิตย์พร้อมกันแหมมันเกิดวันที่ห้าแม่บ่บอกไปเลยจำบ่ได้แต่ว่าวันที่ห้าน่ะมื้อเดียวกัน
วันที่ห้าอยากได้หยัง
เดือนเก้า
อยากได้หยังจำได้ยังไงเนาะ
จำ
จำได้บ่เนาะ
แม่ทำแม่ว่า
คือว่ากินนี่ผักหอม
แม่ก็กินอยู่ตัว
บ่แม่ว่าบักม่วงก็มีแล้วแม่โอ้ยมึงอะ
แม่ยำบ่ได้
ป้าดก็เออว่านี่เข้ากันแท้ๆเด้อ
ควรเงิน
คิดว่าสมัยแม่ไปเอาบุญบั้งไฟได้กินเนาะ
เออไปหาเสื่องเนี่ยม่วนขึ้นหยัง
หาเสื่องบ่แม่ เสื่องจังไดเสื่องม่วนบ่เสื่องจังไดการเสื่องเสื่องบั้งไฟเขาเสื่องวิธีเสื่องโอ้บ้าน
มาหอดนี้ขอพัดขอแบขอน้ำแม่ให้เจ้าจันทาอากอกมากก็นำใจจากดอกเอาไว้นอกหรือเอาไว้ในอากไว้ไว้ก็ตะเวนมันคำเจ้าให้แล้วก็ที่เราแทนพรให้ได้นอนทั้งเสียงมุ่งมานให้ได้ผ่านความสุขจะเดิน
โอ้ม่วนตัวนี้เสียงดีบัดนี้ตัวนี้
เออชาติที่มาให้ได้เป็นแม่ว่าเจ้าอย่าได้เข้าเนี่ยตุ้มหนังมันตัว
อย่างนี้
เจ้าให้แล้วก็สิเล่าแถมพร
ผู้เฒ่านะครับเพิ่นก็มีความสุขของเพิ่นแบบนี้นะครับ พี่น้องนะครับเพิ่นสมัยแต่เก่าแต่ก่อนนะครับเพิ่นก็นำมาเว้าสู่ฟังพี่น้องนะครับ
โอ้ยม่วนตัวแต่สมัยแต่กี้
อืม
ม่วนอีหลีนะ ซุมื้อนี้หมู่เดียวกันก็เจ็บแข้งเจ็บขาไปนำกันบ่ได้ก็ได้ได้เซาเซิงนี่ล่ะ <laughs> อืม
อืมเอ้ยเจ้า ก็บ่ค่อยได้เห็นกันบ่แม่หมู่พวก
เซาเซิงเซาหยัง บ่ใครได้เห็นกันหมู่พวกเพิ่นก็เจ็บแข้งเจ็บขาไปบ่ได้มาบ่ได้
อืม
เฒ่าอายุแปดสิบกว่าแล้วมันก็ไปไสบ่ใครได้หมู่ก็ได้
เออ
เออ แม่ก็คิดฮอดหมู่ฮอดพวกอยู่บักหล่า
ตะกี้ ตะกี้ก็ไปนำกันติ
เออ ไปนำกันตั่ว
อืม
ไปบ้านนั่นบ้านนี้ไปเซิง
อืม
อืม เซิงบุญบั้งไฟ
อืม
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 เลี้ยงพระแดงนางไอเลี้ยงไหนก็ไปหมดนั่นน่ะ
อืม
เออ พุทโธก็นะโมเป็นเขา
บุญบั้งไฟก็ม่วนม่วน
คอยสิเล่าเรื่อง
เนาะแม่เนาะ
อืม
บุญบั้งไฟ
ม่วนตัวบักหลาม่วนบุญบั้งไฟไปบ้านนั่นบ้านนี้ไผก็อยากให้ไปเซิง
อืม
บุญบั้งไฟ เออ เดี๋ยวนี้บ่มีหมู่ก็บ่ได้ไปล่ะ เฒ่าแล้วเขาเจ็บแข้งเจ็บขา แม่แฮ่งคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวก
อืม
เอ้ยจะมันแซ่บเนาะบักหล่าแซ่บ
แซ่บ
ก้อยปลาคันได้กินแล้วเย็นท้องจ่อยๆ ดีมีแฮง
ของแซ่บก็อยู่กับผู้มักเนาะครับพี่น้อง
บ่ได้ไปหาหมอยากดอกคันได้กินของดิบ <laughs> กินก้อยเย็นท้อง กินแซ่บกินนัวแต่ปานใดดอก
อืม
เป็นยังหนุ่มยังแน่นนี่มาก้อยกุ้งก้อยปลาซิว ไปหาสอนนำห้วยสอนมาแล้วมาก้อยกิน
ก้อยกิน
อืม สู่ลูกสู่เต้ากินจนว่า ในปานนี้ล่ะ
ปลาสดๆเนาะแม่เนาะ
เออปลาสดๆก็แซ่บตั่ว
เอาขึ้นจากห้วย
ขึ้นจากห้วยไปแกงกุ้งแกงปลาซิว
อืม
อืมไปสอนมาสู่ลูกกินก้อยปลาก้อยหยัง กุ้งน้อยยังแซ่บหลายปลาซิวน้อยใส่บักกอก
ยามนี้นะเพิ่นว่าปลามันแซ่บเนาะแม่แม่นบ่
เอ้ยยามนี้ล่ะ
ข้าวใหม่ปลามัน
อืมข้าวใหม่ปลามันนี่ล่ะบักหล่าหาสอนมากินนำห้วย
เป็นยามที่ปลาแซ่บ
อืม เดี๋ยวนี้ห้วยเพิ่นก็จกก็หยังมันสอนบ่ได้มันเลิกบาดนี่มันบ่ได้ไปล่ะ
อืม อืม ถ้าเกิดไปทอด
อืม
ให้ลูกหามาให้กิน
แม่เซาไปแล้ว
อืม
แต่ลูกหามาให้กินล่ะบาด
อืม
อืม อืม อืม แซ่บตัวบักหล่า
แซ่บเนาะ
อืมโอ้ยจะมันกินข้าวแซ่บ
<laughs> ใกล้จะเบิดจานแล้ว ต้อมเลย
อืม
มากินข้าวกับแม่แซ่บเนาะ
กินบักหล่าคนเบาไม่บ่ บ่ได้บ่ คนกินข้าวกับคนแซ่บคักเนาะ
กระเทียมใส่บ่
นี่ก็หอมห่วยๆ
อืม
แซ่บ
แม่เพิ่นนึ่งข้าวฮ้อนๆนะครับพี่น้องนึ่งข้าวนะครับอายห่วยๆเลยมื้อ
มันกินแซ่บ
เพิ่นว่าอยากกินกับก้อยปลา มากินเป็นหมู่เพิ่น เอา
ปลาส้มกินคือเก่า เป็นลูกเป็น
อืม กินรสแม่กินกินอืม
ยิ้มเนี่ยอยากเข้าบ่ล่ะ <laughs> กินปานนี้สิอยากบ่เรื่อง
อืม <laughs> มื้อแลงสิอยากข้าวบ่เจ้
เย็นท้องจ่อยๆเด้อ
แม่สิกินได้บ่ล่ะกินอีกบ่
อืม ได้ก็กินอีกละบ่อืดดอกแนวกิน
อืม อืม
กินแซ่บอยู่ว่า
โอ้ลมนั่นน่ะ
ซ่อนผัก
ลมไงกว่านั่นน่ะ
แม่
เอาแม่คือเช้าแล้ว
แม่อิ่มแล้วแม่ปานนั้นก็แม่ปิ้งปลาสุกแม่ก็กิน
พอแล้วบ่แม่
มาแต่พุ่นแม่ก็กินแล้วขนมอีก
เดี๋ยวไปเอาน้ำให้งัวจิ
พอแล้ว อืม
เราจะไปเอาน้ำให้งัว
อืมก็บอกกินทุกวัน
น้ำปลาไปนั่งกิน
นั่งกินกิน อืม กินแซ่บเลย
อืม อืม
กินไปนั่งกินปลากัน กินจากมันก็แซ่บอยู่หรอก
อืม
กินปลากินหยัง กินเป็นหมู่จังซี่ล่ะกินหมู่แน่
อืม เอา
อืม มันแห้งหมดละ
พอแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ พอแล้ว
เรางัวกินน้ำ อืม อืม อืม
อืม แซ่บมัน
<coughs> โอ้เอาซดน้ำอีกจักหน่อย
นี่น้ำมันละ
เออ แซ่บเลยแม่ต้มปลานี่แซ่บ
ก็แซ่บแม่ก็กินแล้วมาก
โอ้
แซ่บแซ่บ
ผมมันดำจังหน่อย
แต่แนวจะแซ่บเย็นท้องบ่อยากฮอดข้าวแลงคนนั้นเย็นท้อง
เย็นท้อง
เออกินแล้วเย็นท้องก็จ่อยตัว ไผบ่เคยกินก็กินเด้อก้อยปลามันแซ่บคักเย็นท้องเออบ่ได้
แซ่บเนาะแม่เนาะ แซ่บเมนูแนะนำนะครับ
เออ คันท้องบ่ดีแล้ว หายายันแต่กินเด้ผู้ลางคน
ผู้ใดบ่กินก็บ่แนะนำนะครับพี่น้องนะครับจะผู้ใดกินก็ลองเบิ่งครับพี่น้องนะครับก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้อง
<laughs> เออแซ่บแซ่บ
นะครับเอานะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องทุกสู่ทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับพ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ที่มอบให้พ่อใหญ่ไหมเสมอมานะครับพี่น้องนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พ่อใหญ่ไหมกินแซ่บนะครับกับ
ยังไงก็แซ่บคือกัน
เมแก้วนะครับพี่น้องก็จากลาพี่น้องไปแค่เพียงซ้ำนี้นะครับพี่น้องกับพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
ครับไปแล้วครับพี่น้องครับ
ดีมันเป็นว่ามันเชื่อแกเรื่องลูกแกคือผู้นำหน้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ